เป็นตะเพียนนะครับ อุ้ย ดุกเติบนะครับ ไอ้ยา ปลาดุกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม พบกับช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับ วันนี้ก็มาลอยกัดนะครับผม ลอยกัดหรือว่าข่ายดักปลานะครับผม เอามาลอยเล่นๆ 10 หัวก่อนนะครับ ไม่รู้จะมีปลาไหมนะครับผม แต่น้ำมากเร็วนะครับผม น้ำก็มาก ฝนก็กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการลอยของผมกันนะครับผม ในป่าเม็ดแบบนี้ว่าเหมือนกับที่ไหนมั่งนะครับ การลอยที่นี่ก็ใช้วิธีการลอยจ้ำนะครับผม ที่ข้างล่างเป็นหญ้าเป้นะครับ ต้องลอยเอาเอง ตีเตียนๆ นะครับผม ลอย ผมก็ลอยกัดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ได้กัดมาแค่แปดหัวนะครับ ทีแรกนึกว่า 10 หัว นับไปนับมาตกลงได้มาแปดหัวนะครับผม นี่นะครับ ทางกลับบ้านนะครับผม ต้องหาทางกลับเอาเองนะครับ มาหมดในป่าพอดีนะครับผม ต้องโทรหาทางเรือก่อนนะครับ มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าฝนตกหนักก็ไปยากสักนิดนะครับผม มาที่นี่ต้องชำนาญพื้นที่จริงๆ นะครับผม ถึงจะกลับถูกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้านะครับ ว่าได้ปลามากไหมนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้ฝนตกตอนเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัดดักปลากันนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันแล้วไม่รู้ได้ไหมนะครับวันนี้ ก็ลงง่ายคนนะครับ แปดหัวนะครับผมกัด กัดเลยนะผมมีปลาติดเก้าข้าวอยู่นะครับ ตัวเติบนะครับผมปลา เป็นตะเพียนนะครับ เป็นเลยไหมนี่ โอ้ยังเป็นนะครับ ตะเพียนอยู่ ตัวเติบเลยนะผม จมจมอยู่หน้ามีตัวแล้วนะครับผมนี่ ปลาโจนนะครับ ปลาโจน ตายอย่างทดๆอยู่เลย หน้าตำตักเด็ดนะครับผม ตัวอย่างน้ำอยู่เลยนะครับ กัดจุ่มอยู่แล้วนะครับผม ปลาเป็นนี่ปลากัดจุ่มเนี่ย อุ้ยดุกเติบนะครับ อ้ยาเลย ปลาดุกเนื้อวนใหญ่นะครับผม ปลาดุกเนื้อโอนเลยตัวโตตั้ม <laughs> ตามขีดได้ตามที่ขีด ตามขีดได้นะครับผม ได้เล่งในตัวปลา ไม่รู้อะไรจูกบเลยนะครับผม น่าจะหนักผมว่ะ แต่โอ้อยู่ <laughs> ตัวใหญ่นะครับปลาก็เลยโอ้อยู่เก็บเลยอยู่เลย ปลาโจนแล้วนะครับผม เอานะ กัดจุ่มอยู่แล้วนะครับผม เป็นลาวปลาเลย ดุกนะครับ ปลาดุก ดุกเนื้ออ้วนแล้วนะครับผม ไม่แย่แต่เลยตัวนี้แต่ก็ เก่งได้ กันว่าติดกัดตาห้าติ้นก็ ใช้ได้เลยนะครับผม กัดจุ่มๆก็ยกกันเถอะ <laughs> เพราะน้ำยังไม่ลึกแต่เลยนะครับ ดุกแล้วนะครับผม ดุกเนื้อโอน ดุกเนื้อโอนแล้ว ไม่แย่แต่เลยนะครับตัวนี้ เอาหน้าตาติ้นบดี นึกว่าปลาเยอะนะ <laughs> ปลาหม้อกับกัด นี่ครับ ปลาผมว่าปลาเยอะเดียว ตัวปลาหม้อกับกัดนะครับ ปลาหม้อกับกัด <laughs> ปลาเล่งว่าปลาตัวใหญ่แล้วปลาเตียวอยู่ เล่งดีจริงปลาหม้อกับกัดนี่ กัดยกเม็ดเลย ปลาฉลาด ข้างหน้าก็เป็นจุ่มๆอยู่นะครับ ปลาลาดแล้วนะครับผม ปลาโม่ปลาราด ปลาช่อน ปลาดุก ลุกเนื้อวนแล้ว ตาย ปลาดุก นี่นะครับผมปลาดุกนะโอนตายเร็วนะครับผมเอาตำปลาดุกลานะครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกอยู่นะครับผมก็ตำเจตัวเย็นไว้นะครับ ปลาหม้อติดกลางคืนนะผมโป่งเม็ดนะครับติดหัวกำ คอยตำเกยปลานะครับผม ปลาดุก ตายหมดนะครับปลาดุก ปลาดุกลาวนะครับผม ตายหมดนะครับ รอยโตกัดนะครับผม ปลาดุก ปลาช่อนตัวหม้อตัว สองตัว ถ้าปลาช่อนมากินปลาหมอ ไม่รู้ต้นเลย ปลาหมอเป็น กดยากจัง ปลาหมอนะครับ ปลาดุกแล้วนะครับผม ดุกเนื้ออ่อน ตายหมดนะครับวันนี้ น้ำขึ้นมากนะครับผม คืนเดียวขึ้นเป็นคืบเลยนะครับน้ำ นี่ครับไปตำลาแล้ว ปลาดุกเป็นนะ นี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับผม ตัวมดกัดเลยนะครับ ผมทำเครื่องไม้ไว้ เอาโต๊ะมาแขวนเลยครับผม เดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับผม ว่าทั้งหมดจะได้เท่าใดนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ผมจำทางกลับไม่ได้นะครับผม จำยาก แต่ว่าฝนตกแลไม่รู้เลยนะครับผม อันตรายถ้าฝนตกนะครับ จำทางกลับไม่ได้เลย แลเหมือนกันหมดนะครับ แต่นี่ดีว่าฝนตกไม่หนักนะครับ ก็เลยเดินทางนะครับผม นี่นะครับผม ก็ได้ปลาเป็นมาดักที่แก่งนะครับ ปลาดุกปลาหมอนะครับผม นี่ปลาดุกตัวใหญ่นะครับผม ตัวนี้ อีกตัวไม่ใหญ่เท่าใด เดี๋ยวอยู่ในนู่นเป็นพวงเลยนะครับผม เดี๋ยวมานับปลาดุกกันนะครับผม ว่าทั้งหมดจะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวนับในเรือสองตัวก่อนนะครับผม ลงไหน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ปลาดุก 10 ตัวนะครับ แล้วก็ได้ปลาช่อนห้าตัว ปลาตะเพียนหนึ่งตัวใหญ่ๆ นะครับผม แล้วก็ปลาหมอนะครับ นี่ปลาหมอก็หลายตัวนะครับผม ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหลาดนะครับผม นี่กัดแปดหัวได้เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม พอได้กินแล้วนะครับ นู่นปลาเป็นที่อยู่ในเรือก็ได้เป็นมือแล้วนะครับผม นี่นะครับ การหากินแบบบ้านๆ ของคนป่าพรุควนเคร็งช่วงฤดูฝนนะครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม